สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 498 นะคะ EP ที่ 498 วันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 นะคะ วันนี้มี 3 ราคาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ราคา 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ราคา 200 บาทกับ 100 บาทนะคะ จะมีค่าส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆ ราคา 300 บาทจัดส่งฟรี ราคา 200 กับ 100 บาท จะมีค่าส่ง 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนเงินนะคะ ชอบรายการไหนแจ้งหมายเลข EP แล้วตามด้วยหมายเลขรายการให้น้องแม่ค้าได้เลยนะคะ EP ที่ 498 นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆไล่ทีละรายการให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ คนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ เริ่มที่ราคา 300 บาทก่อนนะคะ รายการที่1นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชลงยาค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชลงยานะคะ รายการที่1ค่ะ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ รายการที่1ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ 300 บาท ต่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่2นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่2ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่2ค่ะ รายการถัดไปค่ะ รายการที่3ค่ะ รายการที่3หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่3หลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่4ค่ะ รายการที่4เหรียญกรมหลวงนะคะ รายการที่4 300 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่4ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่5ค่ะ จอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่5 300 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 5 ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ 300 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 6 ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 7 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 7 ค่ะ 300 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เป็นพระปิดตา 300 บาท รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระปิดตา 300 บาท ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 8 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ เหรียญลงยาหลวงพ่อจาดนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ เหรียญลงยาหลวงพ่อจาดค่ะ วัดบางกระเบาค่ะ ด้านข้าง รายการที่ 9 ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท องค์นี้นะคะ รายการที่ 10 300 บาทค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 10 ต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวด องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ 300 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับราคา 300 นะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ หลวงปู่ทวดเก่าๆค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เอาไป 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธร รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 15 นะคะ เอาไป 300 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระปิดตา รายการที่ 16 เป็นพระปิดตา 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปิดตา 300 บาทค่ะ ใต้ฐาน นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ เป็นพระสมเด็จ 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 พระสมเด็จ 300 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 17 รายการละ 300 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สักครู่นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 17 นะพี่นะ รายการละ 300 บาทส่งฟรีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 หลวงพ่อไปค่ะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 18 หลวงพ่อไปค่ะ 200 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 18 หลวงพ่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 19 นะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 19 200 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ 200 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รูปหล่อพระกิ่งค่ะ รายการที่ 20 องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 20 ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 200 บาท ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ 200 บาท รายการที่ 23 หลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 23 ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 หลวงพ่อเดิมนะคะ 200 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 25 นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 25 ค่ะพี่ๆ 200 บาท ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ 200 บาท รายการที่ 27 นะคะ หลวงพ่อเงิน 200 บาท ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหล่อนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ หลวงปู่ศุข รายการที่ 29 นะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 29 ค่ะ 200 บาท ค่าส่ง 50 บาทค่ะ คั่นเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวน้องบอกช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะ เมื่อต้นคลิปลืมแจ้งนะคะ ช่องพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 087-626-2939 62939 ค่ะ สายด่วนสายตรง 087-626-2939 ค่ะ ปิดด่วนนะคะ แจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวต่อไปเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นราคา 100 บาทนะคะ ราคา 100 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 ค่ะ ปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 30 เป็นปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ ปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆ รายการที่ 30 ต่อไปรายการที่ 31 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 31 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ อันนี้รายการที่ 31 นะคะ สักครู่นะคะพี่ๆ หนูขอจดก่อน เมื่อกี้จะเป็นรายการที่ 18 นะคะ ถึง 29 รายการละ 200 นะคะ แล้วก็เริ่มที่รายการที่ 30 นะคะ จะเป็นราคา 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 32 หลวงพ่อเงิน 100 บาทค่ะ มีสองหน้านะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินรายการที่ 32 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 33 เป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ 33 ค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ ยอดธงนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 33 ค่ะพี่ๆ ยอดธงหลวงพ่อคูณได้ไปพร้อมกล่องนะคะ น้องได้มาแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 ค่ะ ค่าจัดส่ง 50 นะคะ รายการที่ 34 หลวงปู่ทวดด้านหลัง 05 ค่ะ รายการที่ 34 ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ หลวงปู่ดู่ วัดสะแกนะคะ รายการที่ 35 100 บาทค่ะ รายการที่ 35 100 บาท ต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ เป็นพระกุเก่าค่ะ รายการที่ 36 100 บาทพอค่ะพี่ค่าส่ง 50 นะคะ รายการที่ 36 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รุ่น 1 ค่ะ รายการที่ 37 100 บาท ต่อไปรายการที่ 38 ค่ะ เป็นพระปิดตา รายการที่ 38 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 เป็นพระกุเก่าค่ะ รายการที่ 39 เป็นพระกุเก่าค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 39 ต่อไปรายการที่ 40 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 40 100 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 40 นี่จ้ะ เดี๋ยวน้องทวนให้นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 17 รายการละ 300 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่วนรายการที่ 18 ถึง 29 รายการละ 200 บาท ค่าส่ง 50 บาท รายการที่ 30 ถึงรายการที่ 40 ราคารายการละ 100 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 087-626-2939 ค่ะ จะโทรสายด่วนสายตรงหรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ แคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 498 นะคะ EP ที่ 498 ค่ะ สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากพี่ๆคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะ น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ